ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกดารารับเชิญครับนพรัตน์ไม้หอม รับบทบาทนะครับในเรื่องนะครับในคืนวันนี้นะครับ เป็นมังรายครับ นี่คือดารารับเชิญนะครับที่ท่านเรียกร้องนะครับแฟนคลับวัฒนาอนันต์นะครับเรียกร้องที่จะดูบทบาทการแสดงของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับวันนี้ดูกันอย่างเต็มอิ่มเลยครับ
ติดตามไปด้วยพระเอกนพเก้าไม้มีจะแดกครับ
และติดตามไปด้วยนะครับดาวตลกทั้งสามดวงครับ มิ้น ก๊อฟแขก
วันนี้พระเอก นพรัตน์ มาเล่นกับวัฒนา กราบชาวราชบุรี มีเมตตา ขอวันเธอ กราบท่าน ขอบอก ความรัก ได้มารู้จัก พ่อแม่ ขออวยพร เป็นกลอนแหล่ ให้กับ พ่อแม่ ทั่วทุกอย่าง โอ้
อย่าตบแรงนะเก็บแรงไว้ตบมาให้วัฒนาบ้าง
โอ้ คืนวันนี้ ผมดีใจนั่งได้มารู้จัก ขอฝากใจ กราบผู้ดู อยู่ไกลไกล แฟนหญิงชายที่ได้ มาชม
ไอ้แขกไม่ใช่ลำวง
น้องมโน ศิโลรา เจ้าภาพวัฒนา
อ๋อไม่มีครับมีแต่หัวหน้านี่แหละเป็นเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพร่วมกันหมดครับ เก้าอี้ตัวละร้อยครับ
ไม่มีเจ้าภาพจัดหาผม แฟนหญิงชายได้นั่งชมปรบมือให้ผมกับวัฒนาสักที ที่สุขโข สโมสรดังคำพรที่กล่าวมานี้ให้ท่านร่ำรวยถูกลอตเตอรี่ ต่อหนึ่งปีสักสามพันใบ อย่าเจ็บเอออย่าจน ให้ทุกคนจงพ้นป่วยไข้ ไร้ความทุกข์ สุขสบายแฟนทั้งหลายจงได้ร่ำรวย ขอบคุณเออขอบคุณให้โชคจงหนุนให้บุญจงช่วยชมวัฒนากลับไปบ้านเร็วรวย
ลอตลอตเตอรี่สามพันใบนี่ถูกใบละตัวใช่ไหมคะ
ผลบุญจงช่วย ผมอวย พรชัย
เอาใครตบมืออีกครั้งให้รวยแล้ว
สาธุ นี่ถ้าหัวหน้ากูแหลกนี้ก็ดังไปนานแล้วเนี่ย นพรัตน์แหลกเดี๋ยวฉันจะร้องมั่ง
แม่จ๋า หนูจะร้องจะแหลกกันแล้วหยุดแย่งเก้าอี้กันพักหนึ่งนะแม่ ตั้งหน้าตั้งตาดูหนูนิดนึง ยังไงก็ช่วยกันขำนะแม่อย่าเก็บไปขำที่บ้านเดี๋ยวมุกมันจะบูดเอาเข้า
เมื่อเย็นแล้วผมกินก๋วยเตี๋ยวร้านยุ้ยสายเดียวแล้วก๋วยเตี๋ยวงานนี้ เมนูยกมามากมีก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เอาหม้อใหญ่หม้อใหญ่ หม้อก๋วยเตี๋ยวนะเธอแม่ใบเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร พวกลิเกนั่งมองระนาดก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไม หม้อยาวบ้านเราก็มีแต่หม้อร้านนี้ใหญ่ดีเหนือใคร หม้อยาวบ้านเราเก่าไปชอบหม้อใหม่ๆใหญ่ๆของแกยุ้ย
เออ พูดบอกคุณตา เออ เห็นมอดีๆ
ขอบพระคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ ลองตะเกียวหม้อเต็มหน้าเลย
หวั่นใจแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านนี้หม้องามอย่างนี้คงจะมีเจ้าของหากใครและยังไม่จับจองตัวผมขอร้องขอเถอะขอเถอะ ร้านเธอลวกเส้นยังไงเอ๊ะหม้อทำไมล่ะปากไม่ค่อยเลอะ หม้อแล้วก๋วยเตี๋ยวงามคำอนาลูกนาคำแล้วไม่ดำมือเปลือ เคยแล้วไปเล่นบางงานอุ๊ยหม้อบ้านนั้นละเป็นมันเหนียวเนอะ หมอเจ้าตัวเราขอเถอะถ้าไม่ให้ช่างเหอะหมอเมียมิ้นก็มี
เออ พูดบอกคุณตา เออ หูมองเมียมึงดู อา อายมองเมียมึงดี
เฮีย หมอเมียกู โอ้ยนี่เฉียวมาทางนี้แล้วเหรอ
สามตัวเลย
แม่เขาประมูลรวมแต่แม่คนนี้ดูลิเกเป็น
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ออกซื้อนมที่ลูก ขอบคุณครับ มันจะพอแล้วไหม